ไอ้น้องทีมงานจองเฮียงสร้างสรรค์กันเนาะนี่ปีใหม่นะครับ ต้อนรับปีใหม่สองพันยี่สิบห้านะครับนี่กำลัง สร้างสรรค์กันตีบานเนาะ โอ้มื้อนี้บรรยากาศจักมืดหน่อยหนึ่งเนาะ นี่อากาศจักมืดหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้อง กำลัง ตีบานเนาะสร้างสรรค์กันเล็กน้อยว่าซั่น นี่ งานปีใหม่นะครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ประมาณนี้เนาะ นี่ นี่กำลัง เริ่มนะครับ ทีมงานจองเฮียงเพิ่นถือว่า ผ่านไปแล้วเซกหนึ่งเนาะ ยังอีกสองนะครับ ถ้าว่าชนะรวดนี่ สองสองเซกนี่ถือว่า ชนะแล้วเนาะ นี่
เอาเจอกันระหว่างทีมในเมืองกับทีมนอกเมือง เออ ใต้มีจะเกิดกับ
แก้วปัญญา อ้าว
A few moments later.
เฮ็ดให้ห้าวให้หันเด้อ นักกีฬา
One eternity later.
กีฬาทั้งสองฝ่ายเอาเฮ็ดให้ห้าวหันได้คึกคักแด้ คะแนนกำลังสามเท่า คะแนนห้าสามแล้วเด้อ
กลากูกาหืนเบิดบาทเลย
แมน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  ถึงแล้วถึงแล้ว
ตีดำมา ไว้ตั้งจะเอาไหมจำมาลง เจ็ดสามเด้อ
ไม่ก็มาหมุนอะไรกัน เยอะโดน ได้ละลังจะจุ๊บก็กำไปจะหมุน นี่ประแหงดื้อ
เดี๋ยวกำแนวแห้ง
ยูนจงเฮียงเขารู้ตอนละกันละตัวเด็ด ยันจุกันนางบาร์เตยใต้มุยกุนครบแด่จงเฮียงนั่นละนี่กัน เจ้ามันจะดัน กลับมาเช้าลุยเฉย
โอ้ยเอ็นเตอร์กัดจบเกมไหมตาย
เอา
ปกติ
ออนจองชิมกะตีสมัยเตยเล่นเอาอดเทินให้แล้วท่า ให้ครบเกินออนไว้กัน บตโนปุกระดมระเด้อคันนั้นคักแน่แล้วบตโน
อ่าเปลี่ยนลังอักขวางเด้อน่าน่าน่าเปลี่ยนตู้เปลี่ยนตู้
อืมเขาเอาต่อ เปลี่ยนโต้เปลี่ยนโต้ เออ ตัวเด็ดยนกันดื้อซอยเรากันเลยน่าน่ะ ตัวเด็ดจงยังคือโก้ไปซอยได้เต็มหัวหน้าทีมยน
ซอยเอาโหดก็ซอยเอง
มาสร้างบตโนอุ้ยกัน นี่เนาะเรากองแก้วยกเลยนะกองแก้วดอ
หกแปด
ไม่ใช่ธรรมดา
ไล่มันชอบบ้านเออ
คอยเปิดเกมมาเจอคอยถ่ายวิดีโอดิ
คะแนนเอ็ม
นี่พูดไรนี่
หกแปดอ่ะ
หมดแล้วซ้ำนี่พอแล้วนะบ่บ่เอาลายนะ วิดีโอนี่เขาเมื่อยถ่ายเลยเนี่ย
อ่าเจ็ดแปดเจ็ดแปด
ตายแล้ว เอา เรียบร้อย มวยพอตโนนี่บ่ตกจากเถือ ตกเลย <laughs> ปราบพอตโนเลยบ่เนี่ย
มันได้เสียกับตาเด้อ อ่าแปดเท่าแปดเท่า
บ่เอาต้นนะ เขาเมื่อยถ่ายเลยในกล้องไปจะเนี่ย
แม่แล้วนะ เมื่อยกับปิด
แปดเท่า